โอ้อากาศมันคือร้อนแท้ หาอะไรเย็นๆกินสักหน่อยดีกว่าไป ผมคือยังไม่หายร้อนแท้ แต่ต้องใช้แป้งแล้ว โอ้มันคือยังไม่หายร้อนฮึ
แล้วทำไมไม่ไปเปิดแอร์นอน
เปิดไงถ้าไฟแพงจะตาย ไม่รู้มันแพงเพราะอะไรขึ้นมา
ถ้าอยากรู้ว่าทำไมค่าไฟแพงมาฟังทางนี้เลยค่ะ สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ค่าไฟฟ้ามีราคาสูงนะคะ ก็คือการนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี ซึ่งเป็นก๊าซปัจจัยหลักในการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยก๊าซ แอล เอ็น จี นั้นนะคะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากสภาวะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนค่ะ ซึ่งรัสเซียนั้นถือว่าเป็นผู้ส่งออกก๊าซ แอล เอ็น จี รายใหญ่ของโลกทำให้ต้นทุนในการผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยละค่ะ ซึ่งต้นทุนในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้น จะถูกนำไปคิดเป็นค่า เอฟ ที ซึ่งจะถูกนำไปรวมกับค่าไฟฟ้าด้วยค่ะ นอกจากนี้อีกหนึ่งสาเหตุที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าไฟฟ้ามีราคาสูงขึ้นค่ะ ก็คืออากาศของประเทศไทยเรานะคะมีอากาศร้อน แตะไปถึง สี่สิบ องศาทำให้พี่น้องประชาชนค่ะมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศหรือว่าพัดลมนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ อากาศที่ร้อนจัดนั้นยังทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานหนัก จนทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามีการกินไฟเพิ่มมากขึ้น เช่น เครื่องปรับอากาศ ถ้าปกติอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบ องศา ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศในห้องที่ ยี่สิบห้า องศา เครื่องปรับอากาศนั้นก็จะต้องทำงานนะคะ เพื่อลดอุณหภูมิลง ห้า องศาด้วยกันค่ะ แต่ในช่วงที่อากาศร้อนจัดอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สี่สิบ องศา หากตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศในห้องเท่าเดิมก็คือ ยี่สิบห้า องศา เครื่องปรับอากาศนั้นจะต้องทำงานเพื่อลดอุณหภูมิให้ได้ถึง สิบห้า องศา ดังนั้นนะคะ เครื่องปรับอากาศจึงทำงานหนักค่ะ ใช้ไฟมากขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งยังต้องรักษาอุณหภูมิที่สภาวะที่มีความร้อนจัดจากภายนอกรบกวน จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้หน่วยการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับค่า เอฟ ที กันก่อนนะคะ ค่า เอฟ ที ก็คือหนึ่งในโครงสร้างค่าไฟที่ประชาชนต้องจ่ายในแต่ละเดือนค่ะ โดยโครงสร้างของค่าไฟฟ้าจะประกอบด้วย สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือค่าไฟฐาน ส่วนที่สองค่ะก็คือค่าบริการ ส่วนที่สามก็คือค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที และส่วนที่สี่ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับค่า เอฟ ที นะคะก็คือค่าไฟฟ้าผันแปร ซึ่งเป็นค่าไฟฟ้าที่ปรับเปลี่ยนตามการเปลี่ยนแปลงของต้นทุนค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง และค่าซื้อไฟฟ้าที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของการไฟฟ้า ซึ่งจะมีการปรับทุกๆ สี่ เดือนค่ะ เมื่อเราทราบแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมค่าไฟถึงแพง เดี๋ยววันนี้ค่ะเรามีข่าวดีจากภาครัฐนะคะ ที่ได้ออกมาตรการช่วยเหลือค่าไฟกับพี่น้องประชาชนถึง สอง มาตรการด้วยกันนะคะ มาตรการแรกค่ะเป็นมาตรการต่อเนื่องของกระทรวงพลังงาน ที่ได้ดำเนินการอยู่กับกลุ่มเปราะบางนะคะสำหรับการช่วยเหลือนะคะก็จะช่วยในช่วงของเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมถึง สี่ เดือนด้วยกันค่ะ โดยกำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม และผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน จะให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน เก้าสิบสองบาท สี่ สตางค์ต่อหน่วยนะคะ และผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยถึง สามร้อย หน่วยต่อเดือนนั้น ก็จะให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าอยู่ที่จำนวน หกสิบเจ็ด บาท สี่ สตางค์ต่อหน่วยค่ะ และมาตรการที่สองนะคะเป็นการช่วยเหลือประชาชนระยะเร่งด่วนในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะก็เป็นส่วนลดแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่ของกฟน.และการไฟฟ้าและผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะค่ะ ถึงแม้ว่าภาครัฐจะเข้ามาช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราทุกคนค่ะก็จะต้องมีพฤติกรรมที่ปรับเปลี่ยนและลดการใช้พลังงานลงนะคะ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนของเราอีกทางหนึ่งด้วยเลยค่ะ
โอ้เข้าใจแล้วว่าทำไมค่าไฟมันแพง ค่าไฟอ่ะลดลงแน่แหละ แต่ค่าแป้งเนี่ยสิ น่าจะแพงกว่าค่าไฟอีกร้อนนี่